แม้ว่านายสุเทพเทือกสุบรรณจะยังคงพยายามที่จะเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล และก็สภาประชาชนของตัวเองขึ้นมานะคะ แต่ว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั้นเรียกว่าคงเป็นไปได้ยากค่ะ เพราะว่านอกจากจะไม่มีกฎหมายรองรับแล้ว ก็ยังจะถูกอภิมวลมหาประชาชนของจริงออกมาต่อต้านอีกด้วย เราจะไปติดตามการวิเคราะห์ประเด็นนี้นะคะ โดยกลุ่มบรรณาธิการข่าวสำนักข่าว DNN ในช่วง DNN FOCUS ค่ะ
DNN FOCUS เรื่องสุเทพกู่ไม่กลับตั้งรัฐบาลเถื่อนนอกรัฐธรรมนูญ การประกาศว่าจะตั้งรัฐบาลและสภาประชาชนของตัวเองขึ้นมาหากศาลรัฐธรรมนูญหรือปปช.ตัดสินให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพ้นจากสถานภาพการเป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่ 14 พฤษภาคม โดยอ้างเรื่องการทวงคืนอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยกลับคืนมาถือเป็นอาการกู่ไม่กลับและเพี้ยนถึงขีดสุดของนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้นำม็อบประชาธิปัตย์ เพราะเป็นการประกาศจัดตั้งรัฐบาลและสภาที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน และไม่มีบทบัญญัติใดในรัฐธรรมนูญรองรับ ถือเป็นการเคลื่อนไหวแบบเดินหน้าชนกำแพงและสิ้นไร้ไม้ตอกเป็นอย่างยิ่ง ภายหลังพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษไม่ยอมรับข้อเสนอให้เป็นผู้นำรายชื่อนายกรัฐมนตรีคนกลางขึ้นทูลเกล้าในฐานะรัฐาธิปัตย์ของพลเอกสายหยุดเกิดผลที่แต่งตั้งตัวเองเป็นรัฐบุคคลซึ่งจะส่งผลให้แนวทางการใช้รัฐธรรมนูญตามมาตรา 7 แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนกลางถูกปิดตายเพราะไม่มีใครรับลูก และแม้พุทธอิสระหนึ่งในแกนนำม็อบกบฏจะประกาศใช้แผนสำรองด้วยการประกาศจะเคลื่อนพลไปหัวหินในวันที่ 16 พฤษภาคมเพื่อถวายคืนพระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 3 แต่ก็เชื่อว่าจะไม่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในแนวทางที่ไม่มีกฎหมายรัฐธรรมนูญรองรับ เพราะนอกจากนายกรัฐมนตรีเถื่อนและสภาประชาชนเถื่อนจะไม่สามารถบริหารงานได้จริงเนื่องจากไม่มีกฎหมายใดๆรองรับแล้วยังจะถูกต่อต้านอย่างหนักจากมวลชนคนรักประชาธิปไตย รวมทั้งนานาประเทศทั่วโลกที่แสดงจุดยืนชัดเจนว่าจะไม่สังฆกรรมกับรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยชอบธรรมจากประชาชน ซึ่งแม้นายสุเทพอาจจะทำเพื่อสร้างเงื่อนไขกดดันให้ฝ่ายผู้รักประชาธิปไตยออกมาต่อต้าน รวมทั้งเป็นเงื่อนไขให้เกิดการรัฐประหาร แต่ตราบใดที่ผู้นำกองทัพยังคงยึดมั่นในแนวทางรัฐธรรมนูญและสนับสนุนให้เกิดการเลือกตั้งในวันที่ 20 กรกฎาคม ตามข้อตกลงร่วมกันระหว่างรัฐบาลกับกกต.ตราบนั้นก็คงไม่มีวันที่การประกาศตั้งตัวเป็นรัฐาธิปัตย์ของนายสุเทพจะเป็นจริงได้ เนื่องจากไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่อยู่ๆคนกลุ่มหนึ่งเพียงแค่รวมตัวกันประมาณ 2-3 หมื่นคน แล้วประกาศสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นรัฐาธิปัตย์ จากนั้นก็ใช้อำนาจแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและสภาผู้แทนราษฎรของตัวเอง เพื่อออกกฎหมายบังคับใช้กับคนทั้งประเทศ ซึ่งแม้จะรู้ว่าไม่มีทางเป็นไปได้ แต่ทำไมนายสุเทพจึงยังดึงดันที่จะเดินหน้าเคลื่อนไหวไปในแนวทางที่จะถูกต่อต้านจากประชาชน หากไม่ใช่กระทำแบบคนสิ้นไร้ไม้ตอก ก็ต้องมีแผนการอันสลับซับซ้อนที่ฝ่ายนายสุเทพได้เตรียมการเอาไว้ แต่ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร ก็ไม่มีวันที่ประชาชนทั้งประเทศจะยอมรับรัฐบาลและสภาที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอย่างแน่นอน โดยเฉพาะอภิมวลมหาประชาชนคนรักประชาธิปไตยกว่า 20 ล้านคนที่ได้แสดงพลังผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ หรืออภิมวลมหาประชาชนคนเสื้อแดงที่ได้ชุมนุมแสดงพลังหลายครั้ง ซึ่งพบว่ามีตัวเลขผู้ชุมนุมมากกว่าม็อบของนายสุเทพหลายเท่าตัว และที่สำคัญหากคนกว่า 60 ล้านคนไม่ยอมรับการตั้งตัวเป็นรัฐาธิปัตย์หรือสภาประชาชนของนายสุเทพ แล้วอะไรจะเกิดขึ้น ผู้นำกองทัพยังจะทำตัวเป็นลูกไล่ของแกนนำม็อบที่กระทำผิดกฎหมายซ้ำซาก หรือจะกระทำตัวเป็นผู้พิทักษ์กฎหมายเพื่อรักษาขื่อแปของบ้านเมือง ดังนั้นจึงไม่มีทางออกอื่นที่จะเปลี่ยนผ่านความขัดแย้งอย่างสันติ เท่ากับการใช้การเลือกตั้งเป็นทางออก ควบคู่ไปกับการปฏิรูปการเมืองที่พรรคการเมืองส่วนใหญ่ ภาคธุรกิจ รวมทั้งกลุ่มองค์กรภาคประชาชนออกมานำเสนอ โดยจะเห็นได้ว่านายสุเทพสิ้นไร้ไม้ตอกถึงขนาดกลับมาใช้เสื้อเหลืองเป็นสัญลักษณ์ของการเคลื่อนไหว ทั้งที่เสื้อเหลืองเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่ได้ล่มสลายไปแล้วจากการเคลื่อนไหวแบบเดียวกับนายสุเทพ นั่นก็คือเรียกร้องในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับ แม้ว่านายสุเทพจะมีเครือข่ายอำมาตย์หรือเครือข่ายตุลาการหนุนหลัง แต่พลังอำนาจที่แท้จริงในโลกยุคปัจจุบันไม่ใช่พลังอำนาจของกลุ่มอนุรักษ์นิยมอีกต่อไป แต่เป็นพลังของประชาชนคนส่วนใหญ่ที่จะเป็นตัวชี้วัดทิศทางและอนาคตของประเทศ ไม่ใช่กลไกอำนาจนอกระบบที่นับวันจะยิ่งถูกเปิดโปงและเสื่อมสลายลงไป สวนทางกับการเติบใหญ่และตื่นตัวของประชาชน ทั้งประเทศ